เอาละครับมาแล้วครับโคกหนองนา Channel มาแล้ว ดูครับโอ้บรรยากาศอย่างที่แล้ว
ผมเนี่ยแสนลาดนอก
มึงก็ค่อยเอาไปลงเถอะ
ได้มึงก็มาเห็นหน้ากูแล้วแม่ซูมเลย สวัสดีครับ
มึงจบมึงโจกเท่า
สวัสดีครับสวัสดีกล้องนะเนี่ย
มึงโจกเท่าก่อนนะนะ
เออหวัดดีหวัดดี หวัดดี หวัดดีผมมีช่องของผมเนี่ย
เออมีช่วงของมึงเลย
หวัดดีแฟนคลับใช่ไหม
นะครับ
เดี๋ยวก็มีแฟนคลับมีหำน้อยหวานแหผมเอา
โจกข้างโจกข้างนู้นน่ะ
ผ้าเนี่ย
แฟนคลับทุกท่านครับ
ผมเอา หำน้อยหวานแหลงนะเดี๋ยวก็มีแฟนคลับ
ตอนนี้น้ำกระสุนเยอะแยะครับพามา
มาพบกับ มาพบกับ พานหำน้อยครับ พาน
เหรียญที่เดียว
พานแสนพานหำน้อย ผู้ช่วยผู้ช่วยก็มา
อันนี้
เราถือถือปลาดุกใหญ่เด้อเนี่ย
อันนี้
โอ้มันจะรุดว่ะ
อันนี้กระท่อมปลาปลาดุกปลาช่อนนะครับอันนี้กระท่อมซุ้ม
ยัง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 
อุ้ยนะ
ได้แล้วได้แล้วยัง
ก็เหยียบซ้ำ
ยัง
โอ้
ครับผม ปลาดุกใหญ่ไปดุกใหญ่
จับยากนะลงไปนั่น
เอาแนวตากมาด้วยตายตากเอาไปหน่อย
ซูมกันชัดๆครับเดี๋ยวจะล้วงไปใหญ่ๆครับ
ปลาใหญ่ๆอยู่ข้างบนมันนะ สองเที่ยวแล้วสองเที่ยวแล้ว มาพบกับแสนลาดนอก
อืม วันนี้ไม่เอาเยอะครับสัก
บ่มีชานงชาแนลก็เขาดอก
ร้อยกิโลพอครับวันนี้ครับ
น้องแสน
วันนี้มาเหมาบอครับเหมาบอ
เหมาบอครับ ผู้ช่วยมาเหมาเองครับ
ลงไปบ่มีตัดต่อเดี๋ยวบ่มีทีมงานได้มั้ยบ่มีทีมงานไป
วางกระตัว
บ่มีทีมงานอีไปตัดเด้
ไม่ต้องตัดครับสดๆร้อนๆครับ Channel บูวี่
ยังยังยัง
จับตัวใหญ่ๆมาโชว์หน่อยครับ
ยังยังอีจับตัวใหญ่โชว์เด้อ
จับไม่ได้ครับซูมครับจับไม่มีฝีมือนะครับ
ยัง
เออ
เอ้ย อู้ปากคอใหญ่ครับ
นี่นี่นี่ปลาดุกปลาดุก
ตัวนึง
ปลาดุกอยู่กับตีนนี่ นี่นี่นี่อีกตัวหนึ่ง
ปลาอะไรนะ
นี่นี่อยู่กับตีนสองอันเลย กับตีนเลย
ไหนดูดิ อย่าพึ่งเหรอ
โอ้หลังอ่านอยู่เมื่อกี้แม่เว้น
จกเอากระตีนมัน
ปลาดุกพ่อเมื่อกี้นี่
มันอยู่ในมันอยู่ใน รอยตีน
ปลาขาวมี
นี่ป่ะ ปลาดุกไปสองตัวเลยนี่อีกตัวหนึ่งนี่
ตอนตัวนึง แล้วช่อนตัวใหญ่มากินไปทางไหนเนี่ย
นี่ตัวนึง ตัวน้อยนะ อีตัวใหญ่
ในไวนาลีนะ
ยังเขาไปถึงบ้านกันไง
โอ้ยไปแล้วเมียโอ้ย
นี่นี่นี่
เอาข้อใหญ่อ่ะ
ซ่อนใหญ่ ไงวะ
โอ้ยเป็นกูเลี้ยงไว้แล้วเมีย
ไม่ได้ซ้ำเนาะว่าเมียนเขาโบะเขาท่อหรือเปล่า
ถอดไปแล้ว
เนี่ยมันเข่าเด้ อยู่นี่แหละมุดดีแหละเมื่อกี้
อืมอืมอืม
หลังอานใหญ่เนาะ ไอ้ตัว
ส่วน
ไอ้ตัวใหญ่เมื่อกี้ยังใหญ่ไหม
กระดูก ไหนล่ะ
ยังแค่นี้ละ
ทำนี่แหละครับเดี๋ยวพบพ่อกันใหม่ นี่ไหม บรรลุตัวนี้ เหยียบบรรลุ